สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ชุมแสง การเดินทางมาของเรานะคะ มาด้วยรถไฟ ไม่ใช่ เรามารถยนต์ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาตามรอยละครกรงกรรมช่วงโควิดนะคะ ถ้าเกิดในละครเนาะมาถึงเขาก็ต้องลงรถไฟใช่ไหมก็คือที่นี่เลยค่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านแม่ย้อยในตลาดกันนะคะ แม่ย้อยแม่ย้อยนะคะแม่ย้อย ที่นี่นะคะ แต่ก่อนคงแบบคนเยอะมากๆ ช่วงนี้โควิดก็คือไม่มีคนเลย เงียบเหงามากๆเลยนะคะ เข้าไปดูกันไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ แต่ก่อนก็คือแบบมีของขายเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตั้งแต่โควิดก็คือไม่มีของขายเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ แม่ค้าไปขายข้างนอกกันหมด
หรอแล้วทำไมพี่ยังขายอยู่
ก็เข้าตลาดด้วย
อ๋อเฝ้าตลาดไปด้วยก็ขายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออ เดี๋ยวเราอุดหนุนชาเย็นพี่เขาซะหน่อยดีกว่าเนอะ <laughs> เอาชาเย็นแก้วนึงค่ะ ดูสิ ตอนช่วงละครฮิตๆนี่คนเยอะมากเลยใช่ไหมคะพี่ โอ้โห โห เงียบมากเลยค่ะ ไว้รอหมดโควิดนะคะ ก็ค่อย กลับมาเที่ยวกันใหม่แล้วกันเนาะ ช่วยอุดหนุนคนในชุมชนเนาะ ที่นี่เรียกว่าตลาดเก่า100 ปีเมืองชุมแสงค่ะ อันนี้ก็แบบว่ามีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง คุณพ่อคุณแม่บอกว่ามาขอน้องพัชระที่นี่ด้วยนะคะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงเนี่ยค่ะ หล่อทุกคนเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูที่เรนูปั่นจักรยานกันแล้วกันนะคะ นี่นะคะแม่ย้อยก็คงจะ นั่งเรือตรงนี้มั้งอ่ะ <laughs> แล้วก็ไปที่นั่นที่นี่อะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนู้นก็เป็นสะพานที่ เรนูปั่นข้ามเวลาไปขายของไหมน่าจะใช่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านแบ้กันนะคะ นี่นะคะอัศวารุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ ก็คือเป็นบ้านที่แบบขายของเนาะเป็นบ้านที่เขาถ่ายทำละมั้ง <laughs> น่าจะใช่ค่ะเขาก็แปะป้ายไว้นะคะเขาก็ไม่ได้เอาออกเผื่อแบบว่าใครมาตามรอยละครเนาะ
Okay.
ช่วงนี้ช่วงโควิดก็คือคนไม่มีเลย ทางนู้นล่ะทางนู้นล่ะทางนู้นก็ได้ ทางนี้ก็จะเป็นร้านชุมแสงแกลเลอรี่ก็ปิดนะคะ ให้เรามายืนถ่ายรูป อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นรถสำล้อที่ใช้ในแบบว่า ในละครเนาะ นี่อันนี้ก็มี นะคะ แล้วก็แบบนี้ก็มีค่ะ ที่แบบคนปั่นสมัยก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็แสดงความคิดเห็นมาก็ได้ค่ะว่าแบบอยากให้เราพาไปที่ไหนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ช่วงโควิดเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าหมดโควิดแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวมาช่วยอุดหนุนคนในชุมชนกันนะคะ บ๊ายบาย